สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถึงรอบของแผนการเทรดวันนี้แล้วนะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ สุดสัปดาห์แล้วนะ ก็เทรดแต่พองามนะครับ แล้วก็พักผ่อนนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกนะครับ เป็นปอนด์เยนนะครับ ปอนด์เยนที่เราคุยกันไว้เมื่อวานว่ามันน่าจะเป็นขาพักถูกไหมขาพัก แต่ก็ยัง bias buy ถูกไหม แต่ว่ามันยังพัก สุดท้ายมันมันเฉลยว่ามันยังพักไม่จบนะครับ ยังพักอยู่นะครับ ยังพักอยู่นะครับสัญญาณเทรดที่เราเทรดกันเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานก็คือจะเป็นสัญญาณนี้นะครับ สัญญาณที่เราเนี่ยสัญญาณนี้นะสามารถ buy ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เข้านะ เพราะผมรอที่รับนี้เลย รับนี้นะครับ มันเด้งขึ้นมาตรงนี้ จริง ๆ ถามว่า sell ได้ไหมมันก็พอ sell ได้นะ เห็นไหมสัญญาณ sell มันพอ sell ได้นะครับ เพราะอะไรเพราะเขาไม่ผ่าน high นี้ ไม่เบรกนะครับ ไม่เบรกถ้าเขา break ก็จะเบรกไปแล้วนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราลอง sell ดูได้นะ ลอง sell ดูได้นะครับ เห็นไหมลอง sell ดูได้เก็บ sideway อ่ะเมื่อวานมันมันคือการพักตัวมันคืออะไรมันคือการเป็น sideway ถ้าเขาไม่ break out แสดงว่าอะไรแสดงเขาก็ยัง sideway นะครับ สุดท้ายเขาลงมาถึงเป้าที่เรามองแล้วนะก็คือ low นี้นะครับ แต่ low นี้ผมก็ไม่ได้เข้านะ เพราะค่อนข้างดึกแล้วนะครับ น่าจะดึกแล้วครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น sideway ให้ดูกรอบนี้ก่อนขึ้นมาน่าจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านนี้ได้นะครับ น่าจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านนี้ได้ ตอนนี้อยู่กลางช่องนะ ผมว่าอ่าภาพภาพระยะสั้นอาจจะเป็น sideway up นะครับอ่าเมื่อวานลืมเช็คข่าวให้เดี๋ยวขอเช็คข่าวด้วยเลยละกันนะอ่าข่าวสำหรับ forex ก็เข้ามาดูหน่อยนะครับมันพอเวลามีช่วงมีข่าวอาจจะมีการผันผวนนะครับ วันนี้มันมีบ่ายสามเป็นข่าวยูโรก็คงไม่ได้มีอะไรมาก จริง ๆ ไม่ได้มีข่าวอะไรน่าสนใจเท่าไหร่มีข่าว แคททุ่มทุ่มครึ่งนะครับ ก็ปกตินะไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นภาพตอนนี้ก็คือผมว่าอาจจะเป็นอย่างนี้นะ อาจจะเป็น sideway up หรือเปล่าที่ถ้าถ้าเรามองใช่ไหมแต่ตอนนี้มันอยู่กลางช่องเพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปอาจจะต้องลักไก่แล้วก็เก็บสวิงเฉยๆนะครับ เก็บสวิงในกรอบขึ้นไปก่อนนะครับ ประมาณอย่างนี้ประมาณอย่างนี้เห็นไหมประมาณอย่างนี้ ทีนี้ถ้าภาพใหญ่ล่ะนะครับวันศุกร์แล้วมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าภาพใหญ่คือถ้าเขาเบรกขึ้นไปก็ไปต่อนะครับ ถ้าเขาเบรกลงมาก็จะลงมาที่แนวรับถัดไปนะครับ แนวรับถัดไปครับแถวๆนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเขาเบรกลงมาก็อาจจะลงมา low นี้ก็ได้ หรือว่าแถวๆนี้ครับเป็นโซนนะแนวรับกรอบที่เขาสวิงมันเป็นโซนนะนะครับ ถ้าเขาเบรกเขาก็น่าจะลงต่อแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับงั้นภาพตอนนี้ภาพเล็กผมยังมองเป็น sideway up นะ แล้วถ้าเบรกลงมาก็ค่อยว่ากันอาจจะลงไปถึง low นู่นเลยนะครับ หรือถ้าเบรกขึ้นไปก็ยาวแค่นั้นเอง คู่ต่อไปปอนด์ออสนะครับปอนด์ออสเมื่อวานเราคุยกันว่ามันเป็น sideway ชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมเป็น sideway ชัดเจนนะครับ เป็น sideway นะครับ เป็น sideway นะครับ ทีนี้เมื่อวานที่เราเทรดกันนะเห็นไหมเราก็มองว่าเขาน่าจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านใช่ไหมหรือว่าถ้าเขาลงไปเขาน่าจะลงไปที่แนวรับ ซึ่งเมื่อวานผมรอดูอยู่แล้วมันสุดท้ายมัน break มัน break โซนนี้ขึ้นมา break โซนนี้ขึ้นมา แสดงว่าอะไรแสดงว่า pattern เขาเปลี่ยนนะ pattern เขาเปลี่ยนเห็นไหม pattern เขาเปลี่ยนนะครับเขาเบรกขึ้นมาแสดงว่าอะไรเขาจะกลับมาทดสอบแนวต้านอีกรอบนั่นเองนะครับสุดท้ายพอเขาทดสอบแนวต้านอ่ะอย่าเพิ่งรีบสวนนะครับ ให้รอเขา retest หลายๆรอบก่อนเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมเริ่มทำอะไรเห็นก่อนเริ่มติดก่อนสุดท้ายเขา break อะครับ break out นะครับ break out เมื่อวานนะเพราะฉะนั้นเมื่อวานเราก็ดูกันว่าเออมันน่าจะ break out นะครับ แล้วก็มีน้อง run trend กันขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นภาพตอนนี้คือผมมองว่าเขาเบรกละนะเบรกละตอนนี้มันมี high นี้อยู่ด้วยนะมี high นี้อยู่ด้วยถามว่าภาพก็คือยังเป็นขาขึ้นอยู่นะนะครับเพราะอะไรเพราะเขาเบรกขึ้นมาได้แล้วไงนะครับเนี่ยภาพเป็นอย่างนี้เห็นไหมเขาเบรกขึ้นมาได้ละนะครับเห็นไหมถ้าไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะ sideway ในนี้ก่อนแล้วก็ไปต่อแต่ถ้าหลุดลงมาก็กลับเข้ามาในกรอบแค่นั้นเองนะครับนั้นภาพตอนนี้แผนของเราเราจะเทรดในกรอบไหนเราจะเก็บเทรดกรอบด้านบนนะครับเทรดกรอบด้านบนผมยัง bias buy นะครับคู่นี้ยัง bias buy อยู่นะครับแต่คงไม่ buy high ตรงนี้นะครับคงไม่ buy high ตรงนี้นะครับต้องรอย่อก่อนนั่นเองนะครับ อ่าส่วนทองทองเป็นคู่ที่ผมเข้าเทรดไปเมื่อวานนะ เมื่อวานใครอยู่ในกลุ่มหรืออยู่ในเออน่าจะเห็นนะไม้ที่ผมเข้าเทรดนะครับสุดท้ายทองเมื่อวานมีสัญญาณนี้เห็นไหมสัญญาณนี้ตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็ไปเลย นะครับผมก็ออกแถวนี้ถูกปะจบนะครับจบพอออกเสร็จปุ๊บมัน reject เลยนะครับ reject เลยนะครับ reject ลงมาถามว่าเรา sell ไหมตรงนี้เราไม่ sell นะตรงนี้เราไม่ sell นะครับเพราะมันไม่ได้มีโซนอะไรที่ มีนัยยะขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้มีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยตรงเนี้ยคือเขาเขาเริ่มเห็นเห็นเห็นหัวต่ำลงนะในภาพใหญ่ หัวต่ำลงคือกลับเทรนหรือยังยังนะครับมันคือการพักตัวอย่างหนึ่งนะครับการกลับเทรนต้องมี pattern กลับตัวให้เห็นนะอันนี้เริ่มเห็นหัวต่ำลงแล้วขาดแค่ new low อย่างเดียวนะครับยังนะยัง นั้นภาพเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเราก็ยังสามารถ buy ซ้ำตรงนี้ได้ใช่ไหมที่เขาแทงออกมานอกกรอบเพราะเรา bias buy เดี๋ยวเมื่อวานถูกไหม เนี่ยมันก็ยังสามารถ buy ได้ลักไก่เอานะครับน่าจะได้ R ประมาณ หนึ่งจุดห้า แค่นั้นเองเมื่อคืนแค่นั้นเองสัญญาณน้อยนะครับเมื่อวานแต่ผม run trend มาตั้งแต่ตอนเช้า ตอนเช้า run ขึ้นมาได้ประมาณ สอง อาร์ จบแล้วครับจบแล้ว ภาพตอนนี้เป็นยังไงนะครับภาพตอนนี้ผมมองว่า ราคาเขาน่าจะเป็นยังเป็นขาพักอยู่นะยังเป็นขาพักอยู่เราเริ่มเห็นหัวต่ำลงนะครับเห็นหัวต่ำลงในภาพเล็กนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะลงมาที่แนวรับนี้นะครับเป้าของเขาน่าจะลงมาที่แนวรับนี้นะครับเป้าเล็กๆก็คืออาจจะ พักพักตัวติดแถวนี้หรือเปล่าติดแถวนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าติดแถวนี้ก็อาจจะเป็นกรอบ sideway กรอบนี้ sideway กรอบนี้อ่าเห็นไหม เพราะนั้นรอดูผมยังมองว่าเป็นการพักตัวอยู่นะนะครับก็ buy low sell high นะครับอ่าถ้าถ้าขึ้นมาสูงๆอาจจะได้ sell ลงมา ครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย buy ขึ้นมาผมแนะนำเก็บก่อนไม่ต้องรอถึง high นู่นนะเพราะมันอาจจะไม่ถึงก็ได้เพราะเราเห็นว่าหัวมันต่ำมาตลอดเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นทองตอนนี้ก็มันอาจจะดูยากนิดนึงนะอืมแต่ก็เก็บ scalping เอานะครับเก็บสั้นๆเอานะครับ โอเคนะคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ